สวนดอกไม้อลังการมากเห็น
ไปโคราชนะพี่
ไปไปไป
ลงในเฟซบุ๊กพี่
ประมาณเดินทางใช้เวลาเดินทางประมาณหกชั่วโมง
เห็นไหม
ถ่ายคลิปอยู่นะ
ไป
หกเจ็ด
เนี่ย
ไปไป
ชั่วโมง
ไปไป
โอเค
เออ
อืม
ไปกี่วันไปกี่วัน
ไปเอาบอลนกมาด้วย
อืม
ไปกี่วัน
ไหวบ่เจ้าอะขับรถน่ะไหวบ่
ไปว่า
โอ้ยไปวะแหละ
เออ
ไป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 
ไปไปเก็บเสื้อผ้าไป พี่นิสาหนูเก็บ
ไป
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เสื้อผ้าไปสวัสดีค่ะพี่ติ๋วสวัสดียายลอง
สวัสดีครับ
เออ ไปยายลองมา ไปเด้พี่นิสาเด้
ขายหรือยังเนี่ย
ไปแม่
เอาอีหลีเด้
ขาย
มาแม่
มามามา
ขาย
มาแม่เบียร์บัวยากได้เอ้ย
บ่ได้ยาก
ยาย
แม่สวัสดีครับ
กันเด้อพี่นิสา
ไม่ขายเหรอน้องนัท
ฮะ
เขากะจะมากินก๋วยเตี๋ยวเลย
มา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 
จะมา
เองเห็นร้านอาหาร
เหมาก๋วยเตี๋ยวเนี่ย
พี่ยัง
เห็นแล้ว
ลังพัก
ก็นั่นแหละจะ
พักฟื้น
กินข้าวชิวๆ
พักฟื้นพัก
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยายลองมาหนูทำคลิปแป๊บนึงเดี๋ยวดูพี่นิสาแป๊บนึง
พักฟื้น ครับ เบียร์ก็ เมื่อไหร่กันอะ
จ้ะ
จ้าจ้า
เลี้ยงแม่
พักพื้นหมูนั่นบ่
ฮะ
โอ้แม่เบียร์หลังยาวหลายมือ
ยายยายยายอย่าเสียงดังลูกสาวหนูโน่นทักทายข้างหลังโน่นโน่นอย่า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 นะอย่าหือนะ
กะจะมาอุดหนุนก๋วยเตี๋ยวค่ะ
อืม
โอ้หยุดค่ะหยุดหยุด
ก็มีคือได้ผ้าใส่เสียสีเหลืองอะ
เออ วันนี้วันอะไร
เอาก็วันจันทร์
ไม่
อ๋อมันจะโอ้โ
ไม่
โอ้วันโอ้ยเขามีเทรนเขาวันจันทร์สีเหลืองอังคารสีชมพู
ห อืม
ไม่ไม่บังเอิญ
ใช่
อ๋อต่างคนต่างถ่ายโอ้ย
พา พาพี่ติวมา
แม่
โอ้ย
แม่ปีใหม่แม่จะอะไรปีใหม่ช่วยเบียร์ด้วย
พบ
เอาก็ลุงพลเขาจัดเหร
อ๋อช่วยเบียร์ด้วย
เขาจัดวันที่เก้าเราจัดเขาดาวน์เราจัดสิ้นปี
อันนี้ไม่รู้ไม่รู้ว่า FC จะพาไปไหน
พี่ติ๋ว
จ๋า
อืม
มีคนขับรถปะ
มีคนขับรถ
มี มีเห็นยัง
หมายถึง
ไปโคราชนะ
โอ้โคราช
เอาน้ำเย็นมากินหน่อยสิ
ไกลไหม เออน้ำเย็นน้ำเย็นอ่ะนั่งนั่งนั่งกินข้าวกันยังเนี่ยอ่ะ
น้ำเย็น ได้เขายังนี่
กินข้าวยัง
ก็กะจะมาอันนั่นก๋วยเตี๋ยวเอ่อคุณเหมือน
เอา เฮ้ย
อ๋อ
ก๋วยเตี๋ยวพักฟื้น
เออ
ก๋วยเตี๋ยวยังบ่ฟื้น
ไม่ยังอันนี้นัด
เนื้อยะเนื้อทอด
เนื้อทอดแม่ทอดดีนะ
เคี่ยวหลุดเด้
โอ้จังสั้น
กินข้าวมาหรือยัง
มีแกงเผ็ดเป็ดย่างเด้กินบ่
เฮ้ยพี่จิวมันจะเคี่ยวไหวไหมวะ
อืมโห ดีเลยแกงเผ็ดเป็ดย่างยาย
อืม อืม
เรามักเลย
เออมาแต่ละเทื่อนี่
กินบ่ เออ
เอาเที่ยวเที่ยวกูไปตลอดเลย
ลงไปไปลง
เอาเคี่ยวไปอร่อย
เนี่ยจะบังกล้องเอาถ่ายคนอื่นเด้อ
เนี่ย
เอาก็ถ่ายยายไปแล้ว จะถ่ายผู้ใดแล้วเนี่ยเอา
มันมืด
กินนะ
มาพี่
เนาะ
ฮะ มันไม่มืดหรอก
ว่าจะมากินก๋วยเตี๋ยวกับไม่ทำ
มืดไหม
โอ
เออ
ก๋วยเตี๋ยวกู
้ยเนาะใส่สีเหลืองกันเนาะโอ้ย เป็นฝาแฝดเนาะ
ว่าจะมาอุดหนุนก๋วยเตี๋ยว
อ่ะพี่ติ๋วไปไหนมีอะไรให้หนูอ่ะ
อ่ะแม่บ่แม่น้ำนี่อันอันอันนี้อันนี้ให้
มีสิแหม
เดี๋ยวแม่เอาน้ำ
ใส่ล่ะ
เปิด
มานี่
ไหนอ่ะ
แม่เปิดมา
ให้ช่วง
มีดิน้องเบียร์นะ
เฮ้ยเบียร์
ต้อง
สาม
นะแม่
วันนี้ไป
สลึง
ไปบ้านดัมมี่มา
ไปใส่แม่ ที่ไหนอ่ะ
เขาจะมารับเขาจะไปทำคอนเทนต์อยู่บ้านเขาวงนะ
ที่ไหน เขาวง
เอาว่องกูน่ะ
เออ
นี่ใกล้ๆนี่
อ๋อ
ตะเปอะนี่
อ๋อ
ไปมาแล้วเจ้าก็กำมาไปรถไปมา
ไปบ่
มีสิ มีสบู่มาแจกค่ะ
มีอะไรดิ
สบู
อ๋อมีสบู่มาแจกก็
่
ถ้า
ฉะ
สบู่ผู้จัดคุณยายเป็นผู้จัดการบริษัทนะ
ถ้าไม่ว่างก็ไม่เป็นไร
อ๋อ
คะ
เอาให้เลยที่เอามา
ให้เลย แต่ถ้าหนูขายอ่ะ
หนูกำลังจะตัดสินใจกันว่า
ถ้ามีคนสั่งก็
จะไปโคราช
หนูน้องเบียร์
ครับ
น้องเบียร์
สบู่สบู่ให้เบียร์ลองใช้
น้ำก้อน
ก้อนละ
ใส่ทาหน้า
ครับ
ถ้าเกิดใครอยากได้ก็ก้อนละร้อยเก้าสิบ
ถูหน้านะ
อ๋อจ้ะ
เอ้ย
ถ้าสองสองก้อนก็เหลือร้อยร้อยห้าสิบ
สบู่ไข่มุก
เป็น
ขอบคุณคร
ดำ
โปรเป็นัโปร
บ
เนี่ยที่คุณยายใช้อ่ะค่ะ
อืม
อันนี้
โอ้
หนู อันนี้อันนี้ฝาก
ยเนอะมาถึงก็เติมพลังกันเลยอ๋ออ๋ออ่ะพี่ติ๋วไปอันนั้นอ่ะ
นึกว่าหนูนามาแล้วอันนี้ฝากไว้ให้น้องหนูนานะคะ
อ่ะตักแกง โอเคได้
โอเค
หนูนาซา
ค่
ครับ
รีนา
หนู
ะ
นะคะ
หน้าคำว่าใช่อันนั้นน่ะ
อืม
ไม่เป็นไรเนาะเราก็มีน้ำใจให้ให้
อ่าอ่า
ใช่เนาะ
เนาะอืม
อืมแล้วก็เขาอาจจะไป โอ้ย
แล้วอ่า
จะไปทำอะไรก็ปล่อยเขาเออเขาให้
เราก็มีน้ำใจให้ให้น้องเขาไง
อ๋ออัน อันนี้อันนี้โปรก็คือ ก็คืออันอันเดียวร้อย
ค่ะ
ไม่เดี๋ยวพี่ถ้าจะให้หนูนานะเดี๋ยวแม่เอาไปให้เองอันนี้ให้
โปรโปรสองก้อนสามร้อยห้าสิบ เออเออ
อ่าอ่า
เพชรกับนัด
ได้
โอเค โอเค
โอเค
โอเคจบ
เออ
ขอบคุณมากครับ
โอเค
โอ้ยแต่หนูอยากได้พ็อปบนศีรษะกันเนาะนะ
โอ้เดี๋ยวให้
อันนี้ซื้อ
โอ้ยเนาะ
มีอยู่ ปีใหม่เราจะยังจัดของขวัญมา
อ่า
เอ
ให้
เอ้ย
้ยเด้อไอ้ตัก
อันนี้จัดมาให้จากเนี่ย
ตักแกงให้ยายหน่อยไอ้
น้องนัด อันนี้จัดมาให้จากฮ่องกงเลยเนี่ย
ฮะ โอ้ย
อันนี้สี่ร้อยบาท
โอ้ยจะมีบุญใส่ใส่กับเขาว่า
อืม
โอ้ยได้ข่าวว่ายายมีเครื่องเสียง
ยี่สิบบาทห้าร้อยแล้วยาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออฮะ
เออขึ้นเสียงแม่มายัง
ห้ายี่สิบบาทห้าร้อยแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
เหรอ
ห้าร้อยห้าร้อยมาแล้ว
เครื่องเสียงยายมาแล้วใช่ไหม
มาแล้วมือ
มาอะไร
เออ
หนึ่ง
มาแล้ว
มือหนึ่ง
ไม่สองอัน
อืม
เดี๋ยวให้เจ้าไปจัดไป
เออเออ
อ๋ออย่าไปตั้งให้
ไปทำอันนั้นให้นะ ไปอะไรวะ
ระบบไลฟ์สดป่ะแม่
ไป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 ทำบลูทูธให้ในโทรศัพท์ให้แกหน่อยค่ะ
ไปทำบลูทูธ
อ๋อ เป็นเป็นลำโพงแบบไหนแม่
อ๋อ
แบบแบบอันเนี้ยแหละ
อันอัน
ดำๆใหญ่
ใหญ่
อันตั้งตั้งอ่ะ ที่เบิดแบบของ
เหรอ
ใหญ่
เรานั่นแหละ
ๆที่สมัยนี้แหละ ที่มันง่ายๆอะ
อ๋อ
ที่มันง่ายๆอ่า
ค่ะที่ขนไปไหนได้
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเบิ่งไปไปไปเมื่อไหร่แล้วแม่
ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า
ไปเมื่อไหร่
ไป
นะได้เก๊กฮวยสดชื่น
เอามื้อนี้สิไปสิไปบ้านนัมมี่เดี๋ยวนัมมี่มารับ
อ๋อเขามารับบ่รถยังไปแม่กระบะ
อืม
เพราะว่า FC คอยแม่อยู่ที่บ้านเขาเขามาไม่ได้
ข้าวเหนียวไม่มีป่ะ
ใครล่ะ FC
ข้าวเหนียวมีไหม
FC มาจาก
มีแต่ข้าวสวย เออ นั่นแหละค่ะ ยังไม่ได้อุ่นนะพี่
แข็งคนเดียวน่ะ
มันเหนียวดิ
ไม่ มันเหนียวมาก
FC มาจากสงขลา
ไอ้ตักแกงเผ็ดเป็ดย่างให้ยายหน่อย
นี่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 เอาจำมา
อ่ะอ่ะ
เขาอยากเจอยาย
จำไปนะเออไป
ถ้ายายไปเขาจะนอนอีกคืนหนึ่ง
เออ
อ๋อ
เนี่ยเห็นในเนี่ยแล้วมันต้องกินกับข้าวเหนียวอ่ะ
อืม
อยู่ไหนอยู่ไหน
เหนียวมาก
อือ
แถวๆบ้านน้อง
เราซื้อเนื้อผิดมาพี่ติ๋ว
หือ อันนี้เนื้อเหรอ
เนื้อ
กินไม่ได้พี่เจ๋ว
อ๋อ
พี่ติ๋วไม่กินเนื้อ ไม่ใช่หมู
แกงอะไรอ่ะ
กินเป็ดกินเป็ด
แกงเผ็ดเป็ดย่างกำลังตักอยู่เดี๋ยว
เอามาให้พี่ เออ
อืม
รอน้องชายตักอยู่
แต่ว่าก็อยากกินกลัวแค่หลุดว่ะ
สามสิบเอ็ดมาบ้านหนูบ่ล่ะมาเขาดาวน์
โอ้โห ก็อยากมาจะแย่แล้วเนี่ยเดี๋ยวจะ
พี่ติวเขาจะกลับวันนี้
อ้าวพี่ติ๋วจะกลับทำไมเนี่ย อยู่นู่นแหละจะปีใหม่
ก็ลูกมาสามสิบ
ลูกเขาจะมาใช่
อืม ก็พาลูกมาอีก
อือหือ
อ่ะกินข้าวเสื้อ
เสียดายจะแย่แล้ว
อาจารย์ให้ด้วย อาจารย์ให้แขกด้วยเด็กเสิร์ฟอ่ะ
อะไรกินกับข้าวเหนียวหน่อย
อืม
อืมข้าวเหนียวกินไม่ได้
อืม มีข้าวสวยกินข้าวสวยกินข้าวสวย
ข้าวสวยก็มีใช่ไหม
กินข้าวสวยอ่ะ
น้องนัดหลอดอยู่ไหนลูก
อ่ะนี่ในรังน้ำแข็ง
หลอดอยู่นี่พี่เตี๋ยว จ้ะ ขอบพระคุณครับ ขอบคุณมากค่ะ
เป็นไงยาย ฝีมือตกไหม
ไม่มันหวานเกิน
มันไม่หวานหรอกยาย
อืมยายเอ้ย
น้องเบียร์ถ้าเกิดใครจะซื้ออะสองก้อนก็
มันไม่หวาน แกงไทยเขาจะเป็นอย่าง
ลดเหลือร้อย
ได้
นี้ไม่ใช่แกงอีสาน
เก้าร้อยห้าสิบลูก
นี่ไม่แต่นี้นะครับ
แล้วคุณยายเขาก็ให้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 นั่นนะคะ
ข้าว
ให้เขาคอมมิชชั่นนะคะ
พี่ติ๋วมีแต่ข้าวสวยอ่ะ
อ๋อ
ไม่ไม่ไม่เอาพี่ชิมไม่นี่หน่อย
นี่ อ๋อได้
อืม
แต่แม่มันอ่ะมึง
ตาโขตา
กลับกลับกลับจะม่วงเหมือนไหนแม่
เออยายกลับจังโมงวันนั้นน่ะ
อืม
เอาเสร็จแล้วก็ครับเลยคุณอิสระพี่จิ๋วปลาด้วย
เหรอ เหรอ อ๋อว่าจะ
เดี๋ยวเผื่อเก็บของเก็บของอ่ะหนักพอดี
ตีหนึ่งบอก
ว่าจะชวนไปกินนั่งเล่นที่ห้องซะหน่อยหันมายายหายไปเลย
ตีหนึ่งตีตีหนึ่งตี
เหรอ
โอ้ยเขาก็ชวนเขากล้วยก็ชวนไปแต่
สอง
อืม
ไปไม่ได้
เอ้าแล้วไอ้ไอ้ไอ้กล้วยแล้วไปใส่มาทีนี้แม่
อืม
แล้วก็เมื่อบ้านเราเหรอ
กลับแล้ว
อืม
เนี่ยมาคนเดียวเนี่ย
เขาก็มีภารกิจธุรกิจเนาะยายเนาะ
อืม
ต่างคนต่างมีภารกิจ
นี่เป็ดนี่คุณยาย
เป็ดเป็นอะไม่ได้กินเป็ดตั้งนานนะเจ้านะตั้งแต่จากไป
อืม เนาะ
เฮ้ยอยากไปนู่นนะ
เออ
เอ้ย
ไปไหน
ไปทำไมโคราชบ้าน
อืมอร่อยอร่อยอ่ะ
เออ ยายกินบอกว่าไม่อร่อย
เนี่ย
ยายไม่ชอบ
เอ้าคน
ยายไม่
อ๋อ
เนี่ย
ชอบของไทยยายชอบของลาว
เออเออยาย อ๋อ
แมน
อือ
ยายชอบกินปลาร้า
เขาต้องไปปนปนปลาแม่
หือ
อ่า
ปนปลาร้าแจ่วปลาทูเออ
ปนปลาอืม
อืม
เป็นไง
อืม
พี่ติ๋ว
ถ้ามีข้าวเหนียวนะ
นี่ข้าวสวยนี่ข้าวสวยนี่ข้าวเหนียวมันยังไม่ได้อุ่น กินข้าวสวยนี่
ไม่มันถ้ามันหยิกได้นะมันไม่ได้เลยอ่ะ
มันมันแข็งคือมันจะกิน
อ่ะนี่ กิน กินนี่กินข้าวสวย
อุ้ย
มันมันไม่ได้สักนิดนึงเลยอ่ะ
แกงไทยต้องกินกับข้าวสวย
ใช่ตัด
เออแม่นอยู่
อืมตักรสเอาช้อนนั่นแหละ
เลยครับ อืม
อ้าวกินเล่น
กินเล่นไป
โหชามเอ่อถ้วยชามไฮโซมากเลยอ่ะ
กินเหรียญนะ
นะ
อืม
ไฮโซกินอืม
โอ้ย บ้านเชฟเนาะเป็นชุดเลยเนี่ย
เออ
เอา
มากินสิ
แซบขอบอกว่าแซบ
แซ่บ
ต้อนรับแขกซะหน่อย
ดูพี่เตี๋ยวกิน ต้อนรับแขกเขาหน่อย
มาตั้งแต่เมืองลิง
มาจากเมืองลิง
อืม
ให้เอาลิงมาให้ก็ไม่เอาลิงมาฝากสักตัว
อือหืออือหือเดี๋ยวเดี๋ยว
มันเต็ม
นะ
คุณอิสระตู้นะก็ยังส่งมาทีหลังเนาะพี่เนาะ
บีบีบีได้มาเลี้ยงกันในลิงอันนี้
ส่ง ส่งไปรษณีย์มาหนู
ลิงเป็นเป็น
อือหือ
อย่าอย่าได้ลิงมาเลี้ยงอยู่ไหมเบียร์นะเคยเคยเลี้ยง
หืม
ฮะ
ลิงไหม
เอาไม่ได้ดอกเขาอนุรักษ์
เบียร์ เลี้ยงเจ้าคนเดียวก็พอแล้ว เหมือนลิงเนี่ย
ไม่อยากอยากเลี้ยงลิง
เอ้ย
ไม่ได้หรอกค่ะ
อืม
พอดีแล้วมันมาโหนแถวใบไม้ร่วงหมดเลย มันจะขึ้นกกน้ำนั่นน้ำนั่นมันลูดลงมาหมดเลย
แล้วก็หนูก็ไม่หนูไม่ต้องทำอะไรกันแล้วล่ะ
ใช่ตาย ไม่ต้องทำอะไรแล้ว
เออ
นั่งเฝ้ามันอยู่เงี้ย
กลัวไทยบ้านคนบุญเห็นลิงก็ลิงมา
เออ
อืม
อืมอืม
กลัวเขาจะอันนั้นนะ
เออ ยายยายจำยายจำปีที่แล้วได้ไหมที่ละครลิงมากอะ
นะ
เออจำได้จำได้
ช้างอะ โอ้ยแค่แค่นั้นมันยังหูนวายเลยหนูเห็นแล้วเบียร์นะ
เออ แล้ว แล้วแล้วถูกหวยไม่ใช่เหรอวันนั้นนะงวดนั้นน่ะเออ
เออถูกหวยงวดนั้นถูกหวย ลิงมายายจำได้ว่าลิงมา
โอเค
ออกออกเจ็ดเก้าออกเจ็ด
ลิง ละครลิง
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะ
เก้าด้วยนะ
เออเจ็ดเก้า
ครับ
งวดที่ช้างมาน่ะนะจำได้
ช้างมาลิงมา
โอ้
ยังไม่มีใครกินข้าวบ่
อ่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนสวัสดี
กินแล้ว
บ่บ่บ่อะไร
ครับ
ขอบคุณนะคะสำหรับคลิปนี้นะ
อันนั้นนะ
เพิ่งกิน
คะอร่อยไหมลูกติ๋ว
เพิ่งกิน
อืม
ครับสวัสดีครับ
ข้าว